อืม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา cast โหมด โหมดอะไรเอ่ย อ่า โหมดคุยกับ monster นั่นเอง แน่นอนเราจะทำให้ดูก่อนว่า มันจะคุยยังไง เอามอนตัวใหม่มาให้ดู นี่ ก็ตอบอะไรที่ให้มันเป็นมิตรหน่อยก็ว่าไปนะครับ มันโหมดคุยกับมอน อุ้ย เผลอไปตี โทษที เอาตัวใหม่แล้วกัน แล้วเขาก็จะขอบคุณเรา แล้วก็ถามชื่อเรา เสร็จแล้วเขาจะเป็นมิตรกับเรา แล้วก็ไม่ระเบิดเรา ส่วนซอมบี้ อยากเป็นเพื่อนกับมัน ต้องเจ็บหน่อย ต่อไปข้อสอง สองกับสามนี่น่า มันน่าจะฆ่าเราอะ เราต้องตอบหนึ่ง จะขอบคุณเรา แล้วก็ทำตาเศร้าๆเสร็จแล้วมันก็จะไม่ทำร้ายเรา อย่างที่เห็น มันเสี่ยงมากเลย ถ้าเล่นในโหมดธรรมดา โอเค เท่าที่ทำได้ก็มีแค่สองตัวนี่แหละ เท่าที่เห็นครับ พอเช้าปุ๊บมันจะ Good Morning คุณ โอเค แล้วก็นอน
มึงนี่คุยอะไรนี่อยู่คุยอะไร